บอกว่าให้กินน้ำเหมือนยาอย่างเงี้ยครับผมไม่ค่อยเข้าใจประโยคนี้ว่ากินน้ำเหมือนยานี่คือ
คนดื่มน้ำเนี่ยประมาณสัก2ลิตรหรือ8แก้วแล้วก็ไม่เกิน3ลิตรเพราะบางทีกินน้ำมากไปน้ำท่วมปอดเลย
อืม อาหารโปรตีนที่เป็นเวย์พวกอะไรพวกนี้อะค่ะ
อันเนี้ยอันตรายคุณแม่แต่คนสูงอายุไม่ได้เลย
อืม
ยิ่งคนไตเริ่มเสื่อมนะมันจะเสื่อมเร็วเสื่อมเร็วเลย
อืมหมอแล้วไม่มีตับอยู่ได้ไหมคะ
โอ้ยไม่ได้คุณแม่ไตมีสองข้างออกข้างหนึ่งไม่เป็นไรเลยอยู่ได้สบาย
แล้วก็เรามีตับอ่อนใช่ไหมคุณหมอ
ตับอ่อนกับตับคนละอันกัน
อ๋อคนละอย่างกัน
จ้ะ สมุนไพรเดี่ยว
ค่ะ
อย่างขิงเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ไม่ควรทานเยอะทุกวัน
พวกวิตามินบีพวกวิตามินอะไรต่ออะไรพวกนี้
คือทุกอย่างนะคุณแม่จะทานต้องมีความรู้อะ
มันมีสารเคมีไม่ใช่เหรอคะอืม
วิตามินบางชนิดเนี่ยที่มันละลายในไขมันเนี่ย กินมากเกินมาสะสมแต่แล้วต้องมีคุณหมอนะที่ใส่ใจทุกรายละเอียด
ถูก
แล้วถ้าผิดปกติเนี่ยต้องบอกวิธีแก้ไขเรากินเฉลี่ยกินไม่ซ้ำซาก
อืม อื
แล้วก็กินสัดส่วน
ม
ของหมู่อาหารให้ครบ
อ๋อค่ะ ทำไมถึงต้องเช็คเบาหวานต้องเช็คเบาหวานปกติ บอกว่าไม่เป็นแต่พอไปเช็คน้ำตาลสะสม
ครับ ครับ
บอกว่าเป็นมันคืออะไรทำไมถึงไม่เหมือนกันตรงไหนค่ะ
ครับ ถ้าเราเจาะปลายนิ้วหรือเจาะที่แขนก็แล้วแต่เนี่ย เขาเรียกว่าเจาะน้ำตาลณขณะนั้น ส่วนใหญ่เราจะเช็คตอนที่เราอดอาหารมาไม่ต่ำกว่า8ชั่วโมง
ค่ะ
เวลาที่เหมาะสมคือตรวจตอนเช้าค่าตรงนี้ ถ้า น้ำตาลไม่เกิน100เนี่ยเราถือว่าปลอดภัยมาก
อือหือ
แต่พอน้ำตาลเกิน100ยังไม่ได้แปลว่าเป็นเพราะมันอาจเป็นการพลาดพลั้ง เมื่อวานเรากินคาร์โบไฮเดรตกินน้ำตาลเยอะเช้านี้มันอาจจะโผล่
อืม
ยกเว้นมันเกินไปเยอะๆไป130 140เนี่ยถึงจะวินิจฉัยว่าเป็นแต่ตัวที่จะพิสูจน์ว่าเราเป็นเบาหวานหรือไม่เนี่ยมันมีอีกค่าหนึ่งที่คนไทยเราพูดกันคือตรวจน้ำตาลสะสมมันจะไม่เปลี่ยนแปลงไปตามน้ำตาลรายวันแต่จะเป็นเฉลี่ย ย้อนหลังไปประมาณ4เดือน
อื
ตามอายุเม็ดเลือดแดง
ม อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณแม่ถ้าน้ำตาลสะสมสูงเนี่ย แสดงว่าค่าเฉลี่ยของคุณแม่เนี่ยเป็นเบาหวาน
การทานขิงเยอะๆนี่มันจะทำให้ตับอ่อนทำงานไม่แข็งแรงจริงหรือเปล่า
ครับ สมุนไพรเดี่ยว
ค่ะ
อย่างขิงเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ไม่ควรทานเยอะทุกวัน
อ๋อ
ควรกินแบบเป็นการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียน
อ๋อค่ะ
เวลาเรากินขิงเนี่ยการย่อยดีขับลมดีเราจะรู้สึกโล่ง
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
แต่การกินทุกวันเนี่ยมันจะมีส่วนที่เกิน
อ๋อ
เพราะหลักอาหารที่เป็นอมตะเลยนะกินเฉลี่ยกินไม่ซ้ำซาก
อืม อื
แล้วก็กินสัดส่วน
ม
ของหมู่อาหารให้ครบ
อ๋อค่ะ
กินคาร์โบไฮเดรตน้ำตาลกับแป้งไม่เกินดูจากน้ำหนัก
ค่ะ อ๋อค่ะ แล้วไข่นี่ไม่ควรกินเหรอคะ
ไม่ใช่ ไข่เนี่ยเราต้องพูดถึงก๊กโปรตีน
อืม
คือเป็นชุดโปรตีน
อื
นะโปรตีนก็ประกอบด้วยหมูเห็ดเป็ดไก่ไข่นม
ม อ๋อค่ะ
นะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะบอกว่ากินไข่วันละกี่ฟองดีเนี่ย บอกงั้นไม่ได้
อ๋อ
เราต้องตรวจไตดูก่อน
อ๋อค่ะ
ถ้าไตเราอยู่ในคุณภาพปกติ
ค่ะ
มาดูเขาเรียกเลือดผ่านไต
อืม
eGFR เกิน 90เนี่ย อายุประมาณคุณแม่เนี่ย
ค่ะ
กินกลุ่มเนี้ย ได้ไม่เกิน5ขีด500กรัม
อ๋อ
ไข่1ฟอง1กรัม ถ้าคุณแม่เบื่ออย่างอื่นหมดกินไข่ได้5ฟอง
อืม อ๋อ
แต่ถ้าไตคุณแม่ไม่ใช่ไตระดับ1แล้วนะเป็นไตระดับ2คุณแม่ก็เหลือ4ฟอง
ค่ะ อ๋อ
ระดับ3เหลือ3ฟองแต่คุณแม่ต้องไม่กินอย่างอื่นอีกเลยที่เป็นโปรตีนนะ
ค่ะ อืม ค่ะอาหารโปรตีนที่เป็นเวย์พวกอะไรพวกนี้อะค่ะ
อันเนี้ยอันตรายคุณแม่
อืม
ใช้ได้เฉพาะบางกรณี ไม่ใช่คนสูงอายุมากินนะกินแล้วเดี๋ยวเร่งไตวายใหญ่
อืม อ๋อ
เพราะเป็นโปรตีนเข้มข้น
อือหือ
เหมาะสำหรับนักกีฬา
อือหือ
ซึ่งนักกีฬาส่วนใหญ่ก็อยู่ในวัยหนุ่มวัยรุ่นไตเขาแข็งแรงแต่คนสูงอายุไม่ได้เลย
ค่ะ อืม
ยิ่งคนไตเริ่มเสื่อมนะมันจะเสื่อมเร็วเสื่อมเร็วเลย
อืม
ครับ
คือมีคนบอกว่าให้กินน้ำเหมือนยาอย่างเงี้ยครับผมไม่ค่อยเข้าใจประโยคนี้ว่ากินน้ำเหมือนยานี่คือกินยังไง
คือทุกอย่างเนี่ยนะฮะมันมีเกณฑ์เหมาะสมหมด
อืม
คนกินน้ำมากๆไม่ใช่ดีทุกกรณี
ค่ะ
เอาว่ามากน้อยก่อน คนดื่มน้ำเนี่ยประมาณสัก2ลิตรหรือ8แก้วแล้วก็ไม่เกิน3ลิตรมันใช้ได้ในคนแข็งแรง ถ้าสมมุติคนมีปัญหาเรื่องโรคหัวใจ มีปัญหาเรื่องโรคไต อาจจะต้องมาพิจารณาจากค่าไต
อื
เพราะบางทีกินน้ำมากไปน้ำท่วมปอดเลยเพราะฉะนั้นเหมือนพูดไปพูดมาเนี่ยต้องมาปรึกษาหมอ
ม อ๋อก็ต้องอย่างนั้นดีกว่าค่ะแน่นอนกว่า
แต่นี้สิ่งที่เป็นพื้นฐานเลยเนี่ย เราต้องตรวจร่างกายเนี่ยครบทุกระบบ
อืม
อันนี้ไม่ต้องตรวจบ่อยปีละครั้ง
ค่ะ
เพื่อประเมินสภาวะของเรานะฮะเรื่องพวกนี้ก็สำคัญนะส่วนใหญ่คนไม่ค่อยรู้กัน
ค่ะ แล้วคุณหมอมีโปรแกรมล้างตับด้วยใช่ไหมคะคุณหมอคะ
มีฮะ คือการรักษาเนี่ยก็มีทั้ง1การให้ความรู้นะ
ค่ะ
2เนี่ยการแก้ที่ต้นเหตุ
อ๋อ
ต้นเหตุของการเจ็บป่วยที่พบมากที่สุดในปัจจุบันเนี่ย คือตับ
อืม
ไม่สามารถทำหน้าที่ได้ตามปกติ
โอ้ค่ะ
เพราะตับนี่ทำงานหนัก
ค่ะ
ตับเนี่ยเขาช่วยตัวเองไม่ได้มีแต่รับภาระ
อ๋อ ค่ะ
การที่เรา เข้าสู่กระบวนการปรับอาหาร
ค่ะ
ในช่วง3วันเนี่ยนะฮะจะทำให้ตับเนี่ยลดภาระลง
อ
ขับของเสียืได้มากขึ้น
ม
การทำงานก็จะกลับมาดี
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นการฟื้นสุขภาพรักษาโรคที่ต้นเหตุ
คุณหมอแล้วไม่มีตับอยู่ได้ไหมคะ
โอ้ยไม่ได้คุณแม่ไตมี2ข้างออกข้างหนึ่งไม่เป็นไรเลยอยู่ได้สบาย
แล้วก็เรามีตับอ่อนใช่ไหมคุณหมอ
ตับอ่อนกับตับคนละอันกัน
อ๋อคนละอย่างกัน
จ้ะ ตับอ่อนสัมพันธ์กับเบาหวาน
อื
ตับเนี่ยสัมพันธ์กับทุกอวัยวะ
ม ที่พวกน้ำต่างๆที่ขายทั่วๆไปอะพวกวิตามินบีพวกวิตามินอะไรต่ออะไรพวกนี้
คือทุกอย่างนะคุณแม่ จะทานต้องมีความรู้อ่ะ
มันมีสารเคมีไม่ใช่เหรอคะ
ไอ้พวกวิตามินเนี่ย คือถ้าเราขาดเรากินแล้วมีประโยชน์แต่ถ้าไม่ขาดก็ไม่เกิดประโยชน์
อื
วิตามินบางชนิดเนี่ยที่มันละลายในไขมันเนี่ยกินมากเกินมาสะสม
ม อื
แต่วิตามินบางชนิดเช่นวิตามินซีมากไม่สะสมฉี่ทิ้งไป
ม อ๋อ
นะ
ถึงแม้ว่าจะเอาอาหารเป็นยาก็ต้องมีความรู้
ผมเขียนหนังสือ4 เล่มนะ
ค่ะ
คนอ่านแล้วเนี่ยนะ ก็ยังทำได้ไม่ครบหมดอะแต่ถามว่าอ่านแล้วดีไหมอย่างน้อยได้หลักได้เกณฑ์ละ
ไม่ครบใช่
ทีนี้ถ้าจะดีเนี่ยเราต้องตรวจเช็คร่างกายแต่นี้ในโครงการผมเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยเรามีเฉพาะที่อยุธยา เป็นความลำบากของคนไข้ที่อยู่ต่างจังหวัดผมใช้คำจำกัดความว่าเป็นเมืองสุขภาพดีใช้คำว่า Wellness World ที่อยุธยาผมก็ โฟกัสละเป็น Wellness World อยุธยา ตอนนี้เรากำลังขยายไปที่ ภาคอื่นคือการมีชีวิตที่ดีเนี่ยไม่ใช่แค่สุขภาพดีนะ เรื่องของการสะดวกความสะดวกสบายนี่ก็สำคัญนะฮะ
ใช่
เรื่องของการมีสังคม ที่อบอุ่นมีความสุข มีสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยมีชีวิตที่ดีได้ครบๆเนี่ย ผมถือว่าเป็นเมืองในอุดมคติ
ใช่
แต่เมืองในอุดมคติเนี่ยเราสามารถเรียกว่าสร้างได้ถ้ามีคนร่วมกันทุกท่านที่ อยากจะ หาความรู้ในการดูแลสุขภาพ มาดูแลในเรื่องของอาหารเราก็มีร้านอาหาร ชื่อร้านกินทำไม ผลิตภัณฑ์สุขภาพก็มีร้าน Wellness Green Shop แล้วก็ถ้าต้องการมาปรึกษาเรื่องสุขภาพ ก็มาที่นี่ได้นะครับ ส่วนเบอร์โทรศัพท์ก็รบกวนเดี๋ยวทางท่านเนี่ยช่วยขึ้นเบอร์นะเผื่อจะติดต่อได้อันนี้ก็เป็นศูนย์กลางที่สะดวกสำหรับคนกรุงเทพครับ
ได้ครับ เสร็จแล้วครับหาหมอคุณแม่ผมเป็นไงบ้างหาหมอมา
อ๋อดีค่ะคุณหมอเป็นกันเองก็สบายใจขึ้น
เออสบายใจขึ้นได้ความรู้ขึ้นเนาะ
ได้ความรู้ขึ้นค่ะ
ครับก็อย่างนั้น EP นี้ก็คือเป็น EP ที่เราได้เจอคุณหมอ ตัวจริงเสียงจริงคุณหมอชื่ออะไรนะครับ
คุณหมอบุญชัยค่ะ
คุณหมอชื่อหมอบุญชัยนะครับซึ่งที่นี่ข้อดีของเขาคืออะไรมารักษาแบบไม่ใช้ยาใช่ไหม
ใช่ไม่ใช้ยาใช้อาหารเป็นยาแล้วก็อร่อยด้วย
ใช่อร่อยที่นี่อาหารอร่อยครับก็ยังไงติดตาม EP ถัดๆไปของเรานะครับว่า จะเป็นยังไงครับก็ครั้งนี้ต้องขอบคุณ สถานที่นะครับก็คือ Wellness Center ครับของทางคุณหมอผมกับคุณแม่ต้องลาไปก่อนฝากอะไรฝากช่องอะไรมา
ค่ะฝากด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องแก่ไปเล่าได้ เรายังจะแก่ไปกว่านี้แล้วก็จะแข็งแรงกว่านี้อีกค่ะ